ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าได้รับการตรวจสอบโดยองค์กรกลาง ซึ่งมั่นใจได้ว่าไม่มีการปนเปื้อนใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์สารกระตุ้นและสารต้องห้ามต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อนักกีฬา พวกเราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของยูซาน่า องค์กรการกีฬาชั้นนำสมาคมเทนนิสโลกของโซนี่อิริกสัน ยังอนุญาตให้นักกีฬาใช้อาหารเสริมของยูซาน่าด้วยค่ะ
ตลอดเวลานักเทนนิสอาชีพจำเป็นต้องรู้ว่าเขาใส่อะไรในร่างกาย ยูซาน่าการันตีคุณภาพของผลิตภัณฑ์ นักกีฬาของเราเชื่อมั่นที่จะเลือกใช้เพื่อสุขภาพดีและแข็งแรงที่สุด
ยูซาน่ายังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกีฬาสเก็ตความเร็วของอเมริกาและแคนาดาและการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกหลายครั้ง เช่นแชมเปี้ยนมวยโลกสามสมัยโฮเซ่แอนโตนิโอโอกายาริเวรา แชมเปี้ยนสกีโอลิมปิกชาวแคนาดาเจนนิเฟอร์ไฮ เจนนิเฟอร์แอสซี่นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก ดับเบิลยู เอ็น บี เอ และดีเร็กพาราแชมป์เหรียญเงินและเหรียญทองโอลิมปิก
ในฐานะนักกีฬา ผมจะหลับหูหลับตากินอะไรไม่ได้หากไม่เชื่อมั่นพอ แต่ผมเชื่อมั่นยูซาน่า การได้มาอยู่ที่นี่สนามกีฬาโอลิมปิกทำให้ผมได้สร้างสถิติโลก และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขัน ผมเชื่อจริงๆเลยว่า ยูซาน่าคือปัจจัยสำหรับความสำเร็จของผม
ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทั่วโลกเริ่มเห็นความสำคัญของภาวะโภชนาการที่ดีและมีผลในการป้องกันโรคแห่งความเสื่อมต่างๆ
สำหรับผลิตภัณฑ์ยูซาน่าดิฉันแนะนำยูซานิมอลแบบเคี้ยวกับเด็กๆ และบอดี้ร็อกซ์ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กวัยรุ่น ในฐานะกุมารแพทย์ มันเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ที่จะแนะนำสิ่งที่มีคุณภาพสำหรับคนไข้ของดิฉัน ฉันพบว่าผลิตภัณฑ์ยูซาน่าอยู่เหนืออาหารเสริมทั่วไปมาก และการรับประกันปริมาณของสารอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันในฐานะแพทย์ในการแนะนำคนไข้ค่ะ
ผมทำงานในฐานะแพทย์ครัวเรือนมากว่า สามสิบ ปี ในช่วง สิบสอง ปีหลัง ผมให้ความสำคัญกับการป้องกันโรค และการใช้สารอาหารบำบัดโรค ทั้งงานวิจัยหนังสือและงานสอนของผม ในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ผมไม่เคยกังวลที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ยูซาน่าให้กับคนไข้ ยูซาน่าผลิตสารอาหารที่คุณวางใจได้อย่างแท้จริง สารอาหารที่คุณวางใจได้ในประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และคุณภาพที่สูงที่สุด ดอกเตอร์ไมรอน เวนส์มีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง ทั้งประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และคุณภาพ และด้วยมาตรฐานสูงเช่นนี้ที่ยูซาน่าใส่ลงไปในทุกๆผลิตภัณฑ์ ยูซาน่ายังคงยืนหยัดที่จะเป็นอาหารเสริมระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ด้วยพันธสัญญาที่ไม่ยอมลดหย่อนคุณภาพ ดังนั้นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าจึงไม่ต้องลดหย่อนสุขภาพของตัวเองด้วย เบื้องหลังทุกๆผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าคุณทราบดีว่าคุณจะพบกับผลการวิจัยที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนผสมที่มีคุณภาพสูงที่สุด ผลิตด้วยกระบวนการที่มีคุณภาพได้รับความไว้วางใจจากนักกีฬาและแพทย์ เมื่อคุณพบตราประทับของดรไมรอนเวนส์คุณได้รับการยืนยันจากยูซาน่า ถึงคุณภาพที่ดีเลิศของผลิตภัณฑ์ที่คุณไว้วางใจ